ทายาทหมื่นล้านคนเล็กของมิวนิษฐาคลอดแล้วค่ะ ลูกชายไฮโซเซนปลื้มมากเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแม่มิวและพ่อไฮโซเซนแม่ไม่ธรรมดานะคะ กับความน่ารักครั้งนี้ดูจะยังคงตื่นเต้นกันเหมือนเดิมละค่ะ ซึ่งครั้งนี้ได้ให้กำเนิดลูกชายมาแล้ว เจ้าตัวได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมว่า Welcome to the world baby โดยสามีอย่างไฮโซเซนลงภาพของหนุ่มน้อยตอนรับสมาชิกบอกว่ายินดีต้อนรับหนุ่มน้อยของครอบครัวเรา หลายคนเห็นแล้วเนี่ยเอ็นดูมากๆเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมความน่ารักไปพร้อมๆกันค่ะ